สวัสดีฮะวันนี้เรากลับมาพบกับช่อง ออดี้ ชาแนล อีกตามเคยนะฮะเวลาเดิมนะครับ 10 โมงเช้านะครับวันนี้เรามาเล่นเกมสาวถ้ำนะฮะค่าย PG สล็อต นะครับ ด้วยงบหลักร้อยเหมือนเดิมครับ ไปเบ็ด8 บาทแล้วกันครับ ไม้แรกก็สวยแล้วครับผม สวยครับไหลไหม ไหลนะฮะ ไหลไหมไหลครับ เรื่อยๆเลยครับผมเอา สักครู่นะฮะ ไปต่อครับ กดออโต้ไปเลย เหมือนเดิมนะครับเวลาเล่นก็ประมาณ 10 โมงเช้านะครับไม่เกิน 11 โมงนะครับเวลานี้ ออดี้จะเล่นเวลานี้นะครับ สวยครับ ไปต่อครับ หน้าเขียวมา ไหลไหม ไปต่อยาวๆเลยครับวันนี้ โอ้โห เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม สักครู่นะฮะ ไปต่อครับ ซื้อดีกว่าไป อย่าไปกลัวมัน ออดี้มั่นใจนะว่าช่วงเช้าแบบนี้มันจะแบบ ไม่เสียนะฮะ ส่วนมากจะได้มากกว่าครับ ลองเล่นตามดูได้นะครับ เล่นงบน้อยๆ อยากเล่นเกมไหนแนะนำได้นะครับ โอ้โห ขาดทุนอยู่นะฮะตอนนี้ เอา ฟรีในฟรีไหมผู้ชม ได้แล้วฮะ ไหลต่อไปดิ ไหลต่อไปดิ เอา ไหลต่อไปดิ มาอีกตัว อีกตัว มา5ตัวนะครับ รอบนี้ ฟรีในฟรี อันนี้เราได้ทุนคืนแล้วฮะ300ดูหน้าเกมเอานะครับ ถ้ามั่นใจว่าโอเค ถ้าหน้ามันสวยครับ เรากดซื้อเลยฮะ ดูจังหวะนะครับ ดูจังหวะเอา แต่ตอนนี้มันว่าวเยอะไปแล้วครับ ว่าวอีกแล้วฮะ ว่าวอีกแล้วฮะ ขอคอมโบหนักๆหน่อยฮะ หน้าชมพูมา ช่องหนึ่งจบ สวยครับ สวย กำไรแล้วฮะ กำไรแล้วฮะ รีโหลดเลยนะผู้ชม แบบนี้เหมือน เราจะได้เงินนะฮะ แบบนี้บ่อยๆเนี่ย เงินรางวัลรวม 708 บาทครับ ไปต่อฮะ อันนี้เราเอากำไรซื้อนะฮะ คิวช่องหนึ่ง สวยครับสวย วายอย่างนี้ต้องมาแล้วไหม มา ไหลไหม ไหลอี้ กำไรอีกแล้วครับท่านผู้ชม หมุนสุดท้ายนะ เอาเข้าฟรีอีกไหม หมุนสุดท้ายนะครับ สวยครับสวย ไหลมา สวยครับ590 บาทนะครับก็ยังได้กำไรอยู่ ซื้อรัวๆเลยครับผม ก็ซื้อจนกว่าจะแตกครับ เอาอีกแล้วครับโอ้ย สวยครับ คิวครับ ไม่มานะ โอ้โหมึงจะจ่าย10 บาทแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เออ หน้าม่วงมา เอาในสุดท้าย โอ้โหโคตรเกลือไม้นี้ ขาดทุนนะฮะ ไปเบ็ด10 บาทเลย หมุนไปยาวๆ เอายังไง เอายังไง ยังไงยังไง ไอ้เหี้ยเข้าฟรีเบ็ด10 บาท อย่าว่าวอีกนะเฮ้ย เฮ้ย สวยฮะ32 บาท โอ้โห โอ้โห วายครับ โอ้โห สวยครับ ดอกนี้ เฮ้ย เฮ้ย 4,000 โห เลิกครับ เลิก เลิก จบใบนี้ผมเลิกเลยครับ พอครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แนะนำเล่นเกมไหน แนะนำได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ผม โอ้โห ตื่นเต้นครับ ตกใจฮะ 400 ก็แตกได้นะครับผม เล่นเป็นแนวทางให้ดูนะฮะ โอ้โห แบบ 4,464 บาทครับท่านผู้ชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ ขออนุญาต ถอนเงินก่อนนะครับ